ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเริ่มกันนะครับกับหัวข้อ Canva AI นะครับ ก็จะเน้นไปในเรื่องของการใช้ Canva ในการ generate idea นะครับหาไอเดียดีๆไอเดียต้นแบบจาก AI นะครับ เว็บที่เราใช้วันนี้เป็น Canva นะครับก็น่าจะเป็นเว็บที่ทุกท่านรู้จักเป็นอย่างดีนะครับแต่มีออปชัน เล็กๆนะครับมานำเสนอคือการสร้างไอเดียดีๆจาก Canva นะครับโดยใช้ AI เป็นตัวช่วยนะครับ หมวดนี้จะอยู่ในตัว Doc ตัวนี้นะครับ คลิกเข้ามาหนึ่งครั้งนะครับตัว Doc ตัวนี้ นะครับหลังจากนั้นก็จะมี เทมเพลตต่างๆให้นะครับ เราลองมาดูอาจจะเป็น แต่งเรื่องแต่งนิยายจาก Canva อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองเริ่มสร้างดูนะครับ โอเคหัวข้อที่เราต้องการนะครับ ลองดูถ้าเราอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการศึกษาในศตวรรษที่ 21 นะครับ โอเคหัวข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ Magic Write นะครับ แก้ไขด้วย Magic Write นะครับ ดูทันไหมครับผมปึ๊บมานะครับแก้ไขด้วย Magic Write นะครับ แล้วก็ให้เขาสร้างให้นะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับแนวทางในการหาไอเดีย โดยใช้ AI เป็นตัวช่วยหาไอเดียนะครับ ดู Canva AI จะช่วยเรายังไงบ้างนะครับตอนนี้มันกำลังประมวลผลอยู่นะครับ โอเคตอนนี้มันก็ได้ออกมานะครับ อันนี้เป็นหัวข้อนะครับที่เขาออกมานะครับ เนื้อเรื่อง หัวเรื่อง โอเคฟอนต์เลือกฟอนต์ไหนน่าจะมีที่เราใช้ไหม TH สารบัญ โอเคมีอยู่นะครับ ลองปรับดูโอเคตัวนี้เขาบอกว่าการศึกษาในศตวรรษที่ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก เนื่องด้วยความเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยียุคดิจิตอลนะครับ โอเคไม่เพียง การศึกษาไม่ได้เป็นเพียงความรู้เท่านั้นแต่เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน ในการเรียนรู้การประกอบอาชีพในอนาคต ทีนี้ โอเคพอเราได้ตัวนี้เสร็จนะครับผมก็จะ เพิ่มใหม่ตัวหนึ่งคือ อ้างอิงนะครับอ้างอิง ทำอ้างอิงหน่อยได้ไหมลองดูนะครับไม่เคยทำเหมือนกันนะครับเนี่ย อ้างอิงนะครับ อ้างอิงเสร็จเราก็จะ ไปที่ Magic Write ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ พิมพ์คำว่าอ้างอิง การศึกษาในศตวรรษที่ 21 นะครับ อันนี้ก็ได้คอนเทนต์ดีๆที่เรามาเชื่อมโยงได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็จะมี keyword สำคัญออกมาหลายตัวนะครับ เราจะพาทำทีละขั้นตอนพอเสร็จตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวลองใหม่ ตัวนี้ก็น่าจะ ลองดูนะครับไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือยังนะครับ แต่ข้อดีก็คือตัว Canva ตัวนี้สามารถเอาไป generate ไอเดียหา keyword สำคัญนะครับ โอเคครับได้เลยครับ เรียบร้อยเทคนิคก็คือต้องใส่คำว่า APA 6 APA 7 ตัวนี้ลงไปด้วยนะครับ เทคนิคดีๆวันนี้นำเสนอประมาณนี้นะครับส่วนตัว อื่นเพิ่มเติมนะครับเราอยากจะ ไปปรับ keyword ค้นหาอะไรเราก็ไปใส่เพิ่มเติมเอานะครับเช่น ในนี้มันจะมีว่า เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยีนะครับ หรือ ยุคดิจิตอลนะครับ เราก็ลองมาเพิ่ม ถ้าผมสนใจ keyword ในเรื่องของ การความเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคดิจิตอล นะครับผมลองเอามาดูเนาะ เอามาเป็นหัวข้อ ตัวนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยีในยุคดิจิตอล โอเค ผมก็จะได้หนึ่งหัวข้อออกมาเป็นหัวข้อที่เอาไปทำคอนเทนต์นะครับ